ไหนไหนอันนี้ประเทศอะไรนะ
ประเทศอินโดนีเซีย
อันนี้ล่ะ
พม่า
อันนี้ล่ะ
มาเลเซีย
อันนี้
ว้าวว้าว พม่า จีน
จีนอ๋อจีน
เป็นเป็นประเทศที่มี โมเป็นโมไอออน
อ๋อ
ประเทศที่มีโมไอออน
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะ
อืมไม่ได้
อันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้เป็นอะไร
อันนี้
อันนี้คืออะไร
จีน
จีนอีกแล้ว โอเคนี่ล่ะ
ไทยได้
ไทย อ๋อ ไทย อันนี้ล่ะ
น้อง
ฮะ
ไม่ได้อันนี้
อันนี้คืออะไร อันนี้ประเทศไทย อันนี้ประเทศอะไร
ไทย
อันนี้ล่ะ
ประเทศแต่ดูดูบาดามา ประเทศอะไรไม่
เอา
ไม่รู้เลย
อ้าว พี่พอดล่ะประเทศอะไร
ประเทศ ประเทศโมตัว ประเทศนั้นประเทศประเทศนม
ประเทศนม โอ้ย
ประเทศนมอยู่นี่
โอ้ประเทศนมอยู่นี่ อ๋อ ประเทศนม
อา
เอาใหม่โอ้ย อันนี้อะไรนะคลิปน้องพัดอยู่นี่ไง ออกเหรอ อันนี้ประเทศอะไรนะ
ว้าว
ฮะ
ว้าว
ลาว
อินมาเลเซีย พม่า อินโดนีเซีย
อะไรนะ
สิงคโปร์
เออ สิงคโปร์ ใช่ อันนี้
ไทย จีน
ไม่ใช่ ลาว
ว้าว
ใช่ไหม อันนี้ กัมพูชา
กัมพูชา
เอามา